นี่ยันจัง เธอว่าวันนี้เนี่ย งานพวกเราเนี่ยเยอะไหมโหย ก็ต้องเยอะสิ ดูสิ ฉันพิมพ์งานเนี่ย จนมือหงิกหมดแล้วนะแหน ก็ใช่นะสิ ฉันน่ะนะ ไม่ชอบวิชานี้เลยน่ะ เมื่อไหร่จะหมดชั่วโมงก็ไม่รู้ แต่ก็นะทำไปเถอะน่ะอย่าบ่นมากเลยเยี่ย
ฉันมาคิดดูแล้วเนี่ย เหมือนว่าที่ผ่านมานะยันจังเนี่ย เอาแต่หาแผนเอาคืนเราสินะ ฉันน่ะนะ ได้ข่าวมาว่าจริงๆแล้วเนี่ย ยันจังเนี่ยไม่ได้คบกับหัวหน้าห้องหรอก แต่ว่าเธอนะ แค่พยายามจะเอาคืนฉันอย่างนั้นหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าโดนแกล้งบ้างก็อย่ามันลองแล้วกันนะ แต่ก่อนอื่นนะ ฉันต้องคิดแผนเอาคืนยันจังบ้างแล้วล่ะอ๋อ ฉันรู้แล้วว่าฉันจะเอาคืนยันจังยังไงดีล่ะ ฉันก็พอจะรู้อยู่นะ ว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่กลัวซอมบี้มากๆเลย ขนาดหนังผีเนี่ย เธอยังไม่กล้าดูกับฉันเลยน่ะ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะให้เพื่อนในห้องเนี่ยปลอมเป็นซอมบี้ แล้วก็ล่อให้เธอออกมากลางคืน มันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่ฉันจะต้องเอาคืนเธอสักบ้างนะ ยันจัง แค่คิดก็สนุกแล้วอ่ะ นี่เธอคงคิดว่าฉันเนี่ย จะไม่รู้แผนการของเธอเลยสินะ ยันจัง วันนี้แหละ จะเป็นวันของฉันบ้างแล้วล่ะ ไปดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องโทรหาเพื่อนในห้องซะแล้วล่ะ ว่าเราต้องการความช่วยเหลือสำหรับแผนการนี้นะ ฉันต้องการคนช่วยประมาณ 4-5 คนเลยอะนะ อันดับแรกเลย ฉันต้องจ้างพวกมันเนี่ย ให้ไปแต่งตัวเป็นซอมบี้ ขอแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวเลยนะ <laughs> เอาล่ะ ฉันพิมพ์ไปหาเพื่อนเสร็จแล้ว หวังว่าแผนนี้เนี่ยจะได้ผลนะ เพราะฉันเองอะนะ ก็เชื่อว่ายันจังเนี่ยยังไงนางนั่นน่ะนะ ก็ยังคงมีใจให้ฉันอย่างแน่นอน เพราะว่าฉันเนี่ยหล่อที่สุดในโรงเรียนแล้วยังไงล่ะ <laughs> ที่ผ่านมานะ ไม่ว่าฉันเนี่ยจะมีผู้หญิงกี่คนน่ะนะ แต่ละคนก็ตกหลุมรักฉัน หัวปักหัวปั๊มเลย รวมถึงยันจังด้วยอะนะ เอาล่ะ ไปใส่เสื้อผ้าก่อนดีกว่า วันนี้สบายใจชะมัดเลย อ้าวสวัสดีลูกพ่อ เอาล่ะ แต่งตัวเสร็จแล้ว อันดับต่อไปคือ ฉันจะต้องส่งข้อความหายันจัง ให้ออกมาหา <laughs> ไหนดูซิว่าเราลบเบอร์ยันจังออกไปหรือยัง เอาล่ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะส่งข้อความหายันจังก่อนนะ ว่าให้เขาเนี่ยออกมาเจอฉันหน่อยประมาณสักตอนเที่ยงคืนแล้วกันนะ สงสัยยันจังเนี่ยจะแอบดีใจน่าดูเลย ถ้าเธอตอบรับข้อความฉัน แปลว่า เธอก็ยังมีใจให้ฉันสินะ ยันจัง เธอกำลังตกหลุมพรางฉันแล้ว อย่างฉันเนี่ยนะ จะออกไปเจอเธอน่ะ ไม่มีทางหรอก เพราะว่าเธอนะทำฉันไว้ แสนสาหัสเหมือนกัน ทำมาเป็นจัดฉากว่า คบกับหัวหน้าห้องอยู่ที่ไหนได้ เธอนะ มันก็แค่ใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือ
นี่เธอ แล้ววันนี้เนี่ยพวกเราจะไปกินข้าวอะไรกันดีล่ะ อ๋อ ฉันน่ะเหรอ อะไรก็ได้อย่างกันจัง แต่ว่าช่วงนี้นะ ฉันน่ะกำลังงดของทอดของมันนะยะ อ๋อ ได้สิ งั้นเอาเป็นไปกินปลาทอดดีไหมนี่ก็บอกอยู่นะ ว่าฉันเนี่ยต้องงดของทอดน่ะ งั้นเอาเป็นสลัดได้ไหมล่ะ ชอบเลยสิเธอน่ะ โอ้ย ดีเลยอ่ะ งั้นเจอกันตอนเที่ยงนะ ได้จ้า แต่ว่าตอนนี้นะ เราต้องรีบปั่นงานก่อนนะยาหลอน จ้า รู้แล้วย่ะ งั้นเดี๋ยวฉันมานะ พอดีว่าฉันจะไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงน่ะ ได้ย่ะ อย่างงั้นก็รีบมาล่ะ เดี๋ยวงานไม่เสร็จนะยะ จ้า ฉันรู้แล้ว โอ้ย ก็คนมันปวดฉี่ตอนนี้เนี่ยนะ ห้องน้ำอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย โอ้ย อยู่ตั้งไกล หืม ใครส่งข้อความมานะ เดี๋ยวนะ รุ่นพี่ส่งข้อความมาหาฉันอย่างนั้นเหรอ อะไรอ่ะ รุ่นพี่ต้องการให้เราออกไปเจอตอนกลางคืนเนี่ยนะ นี่เขาจะมาไหมไหนเนี่ย กล้ามากนะ ที่ส่งข้อความมาหาฉันน่ะ เอาไงดีล่ะเรา แต่พอเอาจริงๆนะ ฉันเนี่ยพอได้เห็นรุ่นพี่ส่งข้อความมาเนี่ย ฉันก็แอบตื่นเต้น แล้วก็ใจเต้นแรงอยู่เหมือนกันนะ ก็อย่างที่พวกเธอรู้กันดีแหละว่าฉันเนี่ยยังไม่สามารถลืมรุ่นพี่ได้ แต่ว่าเราก็ไม่รู้อะนะว่ารุ่นพี่เนี่ยจะมาไม้ไหน แต่ว่าในข้อความเนี่ยรุ่นพี่บอกว่าเขามีเรื่องที่อยากจะคุยกับฉันหรอ คุยเรื่องอะไรกันนะ เอาไงดีล่ะ งั้นเอาเป็นว่าเป็นไงเป็นกัน ก็ฉันอยากรู้นี่นา ว่ารุ่นพี่อ่ะ จะคุยเรื่องอะไรอ่ะ เอ้า นี่พวกเธอเลิกเรียนกันแล้วเหรอยะ นี่ยันจังเธอนะ เข้าห้องน้ำนานนานเดี๋ยวฉันตามไปนะ สวัสดีค่ะคุณครู เฮ้ย รุ่นพี่นี่นะทำตัวแปลกๆชะมัดเลย หรือว่ารุ่นพี่เนี่ยจะกลับตัวกลับใจแล้วนะ แต่ก็ไม่น่าใช่นะ เพราะว่าล่าสุดนะรุ่นพี่เนี่ยเพิ่งเปิดตัวแฟนใหม่ไปนี่นาก็คือสาวผมแดงคนนั้นยังไงล่ะ เอาเป็นว่าเป็นไงเป็นกันไปก็ไปวะ เอาล่ะ ขอชิงช่องก่อนแล้วกันนะคะ เฮ้ยค่อยชั่วขึ้นหน่อย ชั่วโมงต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษนะ สวัสดีค่ะคุณครู ขอโทษนะคะที่มาช้านะคะ พอดีว่าหนูเนี่ยไปเข้าห้องน้ำมานะคะ เอ๊ะ หรือว่าเราเนี่ยจะพาเพื่อนไปด้วยดีไหมนะ แต่ว่ามันจะดีหรอ ก็รุ่นพี่บอกว่าให้เราไปเจอเขาแค่คนเดียวน่ะ เลิกเรียนแล้ว รีบกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยววันนี้เนี่ย ฉันจะต้องหาเสื้อผ้าสวยๆแล้วล่ะ ถึงบ้านแล้วจ้า ช่วยเองสวัสดีจ้า ชานมลูกแม่ เอาล่ะนะ เดี๋ยวเราจะต้องอาบน้ำแต่งตัวก่อนเลยค่ะ อันดับแรกนะ อะไรอ่ะ นี่ฉันกำลังยิ้มอยู่เหรอเนี่ย แล้วทำไมฉันจะต้องยิ้มด้วยล่ะ ก็คงจะเป็นเพราะว่าข้อความวันนี้แน่ๆเลยอ่ะ ที่ทำให้เราเนี่ยอารมณ์ดีได้ขนาดนี้เนี่ย ขอบอกตามตรงนะว่าฉันเนี่ยไม่ได้ยิ้มแบบนี้เนี่ยมันนานมากๆแล้วนะ ฉันหวังว่ารุ่นพี่จะดีขึ้น หรือไม่ก็ให้เราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้มั้ง ไม่รู้สิสำหรับฉันตอนนี้อะนะ ขอแค่ ได้ดูรุ่นพี่อยู่ห่างๆก็พอแล้วล่ะ ฉันว่าตอนเนี้ยฉันต้องรีบนอนเอาแรงแล้วล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องตื่นตอนเที่ยงคืนน่ะ ฉันตั้งนาฬิกาปลุกเรียบร้อยแล้วล่ะ ต้องรีบนอนก่อน เที่ยงคืนแล้วเหรอ ทำไมมันไวจังเลย ฮะ นี่ฉันสายแล้วเนี่ย ไม่ได้การแล้ว นอนเพลินไปหน่อย ลุกเร็ว เอาเป็นชุดไหนดีล่ะ นี่ฉันเนี่ยก็เลือกเสื้อผ้ามาครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ไม่รู้เลยว่าจะแต่งชุดไหนไปดีน่ะ และตอนนี้เนี่ยนะ ก็อากาศหนาวด้วยอ่ะ เอาเป็นแขนยาวแล้วกันนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้อ่ะเสื้อผ้าของฉันเนี่ยก็พร้อมแล้ว เรารีบไปกันดีกว่า โอ้โห ดูฟ้าสิมืดตึ๊ดตือเลยไปก็ไปวะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ยังมีคนอยู่นะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าฉันเนี่ยก็สงสัยตรงที่ทำไมรุ่นพี่จะต้องนัดไปคุยที่โรงเรียนด้วยอ่ะแปลกๆไหม หรือว่ารุ่นพี่เนี่ยไม่ต้องการให้ใครมาเห็นหรือเปล่า ก็เลยให้ฉันน่ะมาหาที่นี่น่ะแล้วก็รุ่นพี่ให้เรามาเจอตรงสนามเหรอ น่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้ก็ไม่เห็นจะมีใครอยู่เลยนะตรงนั้นฉันเห็นไฟด้วยอ่ะไปดูกันตรงนี้เหรอ ต้องใช่แน่เลยทำไมตรงนั้นถึงมีคนอื่นอยู่ด้วยล่ะฉันว่ามัน ไม่ค่อยตลกแล้วนะไหนบอกว่าจะมาเจอกันแค่สองคนยังไงล่ะฉันว่าฉันจะต้องส่งข้อความหารุ่นพี่เราล่ะว่าเขาอยู่ไหนน่ะ รุ่นพี่ไม่ตอบกลับมาเลยอ่ะเอาไงดีล่ะ ฉันก็ไม่กล้าโทรไปด้วยสิอย่างฉันเนี่ยนะก็ทำได้แค่ส่งข้อความนี่แหละไม่กล้าโทรไปหาหรอกเอาไงดีอ่ะรุ่นพี่ไม่ตอบกลับเลยอ่ะเอ้ย รุ่นพี่ส่งข้อความกลับมาแล้วอะไรอ่ะเขาบอกว่า ให้ฉันเดินเข้าไปในประตูไหนอ่ะประตูนั้นเหรอรุ่นพี่ก็บอกอีกว่า รุ่นพี่รอฉันอยู่ข้างในหลังประตูนั้นน่ะคืออะไรอ่ะ หลังประตูนั้นจะมีรุ่นพี่อยู่อย่างนั้นเหรออะไรกัน ทำไมรุ่นพี่ถึงได้พิมพ์ข้อความแปลกๆก็ไม่รู้มันคืออะไรกันนะที่นี่เนี่ยแล้วก็มีผู้หญิงสองคนเนี่ยมายืนโหนเสาอะไรตรงนี้ด้วยก็ไม่รู้ล่ะหลังประตูนี้สินะที่รุ่นพี่บอกว่ากำลังรอฉันอยู่ข้างในน่ะตอนเนี้ยฉันรู้สึกกล้ากลัวๆน่ะไม่รู้เลยว่ารุ่นพี่เนี่ยมีแผนอะไรอ่ะแต่ว่าไหนๆเราก็มาแล้วอ่ะก็ต้องลองดูแหละฉันจะเข้าไปแล้วนะฮะนี่มันคืออะไรเนี่ยซอมบี้อย่างนั้นเหรอไม่อย่าตามมานะอย่านะอย่าเข้ามานะซอมบี้อย่านะคะอะไรกันเนี่ยอย่าบอกนะคะว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นแผนของรุ่นพี่นะคะแย่ชะมัดเลยอย่าเข้ามานะไอ้ซอมบี้นะโง่ มันต้องไปแล้วหนีเร็วหนีเร็วอย่าตามมานะ โห ให้ตายเถอะนี่คือรุ่นพี่วางแผนเอาคืนฉันอย่างนั้นเหรอและนั่นก็คงจะเป็นเพื่อนๆในห้องของรุ่นพี่แน่ๆเลยอะจะไม่กลัวหรอกนะยะตามมาเลยรุ่นพี่หลอกฉันเหรอเนี่ยแย่ชะมัดเลยนี่เราเข้าใจผิดไปหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ยว่ารุ่นพี่เนี่ยจะกลับตัวกลับใจแล้วก็กลับมาหาฉันน่ะหรือไม่ก็เป็นพี่น้องกันก็ยังดีน่ะและดูนั่นสิลงทุนชะมัดเลยน่ะให้เพื่อนมาแกล้งฉันเหรอคอยดูนะรุ่นพี่ ฉันเนี่ยจะคิดแผนเอาคืนรุ่นพี่ ให้สาสมยิ่งกว่าเดิมแน่นอน กลับบ้านเรากันดีกว่า ฉันเสียเวลามาทั้งคืนเลยอ่ะ หมั่นไส้น่ะ ขอส่งข้อความไปด่าสักหน่อยแล้วกันนะ บึงอาจมากที่มาแกล้งฉันแบบนี้เนี่ย เพราะว่ารุ่นพี่อะนะ รู้ว่าฉันน่ะกลัวซอมบี้ ก็เลยเอามาแกล้งฉันแบบนี้น่ะเหรอ
ไม่รู้ว่าป่านนี้เนี่ยยันจังจะเป็นยังไงบ้างนะแต่ก็คิดว่ายันจังเนี่ยก็น่าจะวิ่งหางตุกตูดหรือมันก็ร้องไห้แน่ๆเลย <laughs> เฮ้อนอนดีกว่าคิดไป ก็ปวดหัวเพราะว่ายังไงอะนะยันจังเนี่ยก็คงจะตกหลุมกับดักเราแล้วล่ะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน